สวัสดีครับ FC ทุกท่านสำหรับในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนั้นนะครับ มารับชมนะครับแนวทางนะฮะ สำหรับในวันที่ 16 นะครับ ธันวาคม 2568กับสูตรการคำนวณนะครับ ก่อนที่จะดูชุดสรุป เราก็จะมีนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะฮะเอามา FC พิจารณาดูเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ชอบนะครับค่อยนำไปใช้นะครับมาขัดใจก็เลื่อนไปผ่านนะครับ กับสถิติ6รอบนะเป็นสูตรระยะสั้นนะครับนะ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับกับเลขเด็ดต่อ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ข้อมูลแรกนะครับ สูตรแรกนะฮะ1 2 3มี3สูตรด้วยกันนะครับ FC นะครับ มี3สูตรด้วยกันนะครับมาดูที่สูตรแรก สูตร1ได้4สูตร2ได้4สูตร3ได้4คำนวณได้4นะครับชนกันอยู่ที่4ทั้งหมดเลยนะผลได้6 4 6นะครับก็มาที่ตำแหน่งหลัก10บน นะครับมาที่หลัก10บน เป็นงวดแรก นะครับ มาดูงวดที่2นะครับสูตร A สูตร1ได้8สูตร2ได้8สูตร3ได้7นะฮะ ผลที่ได้นะครับ9 7 8นะครับ นะ9 7 8สูตร1กับสูตร2นะมาที่ หลักร้อยนะครับสูตร1สูตร2มาที่หลักร้อย นะครับสูตร3นะมาที่หลัก10บน ก็มาเด่นที่10หน่วยบน นะครับมาเด่นที่10หน่วยบน นะครับเป็น งวดที่2มาดูงวดที่3นะครับงวดที่3สูตร A ได้6สูตร B ได้6สูตร3ได้9นะครับ ผลที่ได้ครับ6 9 6นะครับสูตร1ก็ได้สูตร2นะครับสูตร1ได้สูตร2 มาที่หลักร้อยและหลักหน่วยนะ สูตร3มาที่ นะครับ หลัก10บนนะครับเป็นงวดที่3นะครับสมาชิกนะครับเป็นงวดที่3นะครับ เห็นมาดูงวดที่4นะครับในงวดที่4นะครับ งวดที่4สูตร1ได้2สูตร2ได้2สูตร2สูตร1ได้9สูตร2ได้9สูตร3ได้9นะครับ ผลที่ได้นะ898นะอันนี้นะครับทั้ง3สูตรนี้ชนกันนะ ชนกันอยู่ที่9นะครับสมาชิกนะแบบนี้ก็ยังดีเนาะวิ่งบน ถ้ามีตัวชนนะครับมันก็พอที่จะ ได้ลุ้นกันนะครับนะแต่ถ้าไม่มีตัวชนนี่ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตำแหน่งไหนบ้างนะฮะ บางทีก็มาครบ3ตัวนะครับ FC นะ บางทีก็มาครบ2ตัวแต่สูตรนี้แนะนำให้เป็น มาครบที่2ตัวนะครับ แนะนำให้มาครบที่2ตัว นะครับผ่านไปทีนี้มาดูในส่วนของนะสูตรที่ รอบที่5นะครับสูตร1ได้5สูตร2ได้5สูตร3ได้4ผลที่ได้ครับ1 4 5นะครับ ก็ สูตร3มาที่เลข4หลัก10บนนะครับ สูตร3สูตร1กับสูตร2ได้เลข5มาที่หลักหน่วยบน นะครับนี่ก็จะเป็น นะครับรอบที่5นะครับ รอบที่5มาดูในรอบล่าสุดนะครับรอบล่าสุดนี้ที่เราได้นะครับ สูตร A นะครับได้2นะครับ สูตร B ได้2สูตร C ได้2ผลที่ได้2 5 2มาที่หลักร้อยและหลักหน่วยครับชนกันทั้งหมดที่2นะ มา2 2ด้วยเลขบนนะครับแต่2 2มาที่2ตัวล่างด้วยนะแต่แอด นะครับสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักที่ บนเท่านั้นนะครับ FC นะ ก็ ดูพิจารณาเอาเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับสำหรับในงวดนี้นะ วิธีคิดอยู่ตรงนี้นะครับวิธีคิดอยู่ตรงนี้ นะครับบวกเป็นตัวเลขนะครับ สูตร A นะครับ5บวกกับ4ครั้งก็จะได้0 0ไปบวก1นะครับได้1นะครับ1ไปบวก2ได้3นะครับ3 3ไปบวก2เป็น5นะครับ5บวก4ได้9 9บวก2ได้11นะได้1นะครับสูตร A จะได้ เลข1นะครับสูตร1จะได้เลข1นะครับทีนี้มาดูสูตร B นะครับ สูตร B นะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4 4ไปบวก6ได้0 0ไปบวก4ได้4 4ไปบวก5เป็น9 9บวก7จะได้16ได้6นะครับสูตร B จะได้6นะครับได้6นะครับทีนี้มาดูสูตร ที่3นะครับ4บวก2ได้6 6บวก3ได้9ได้9นะ ไม่มีตัวชนนะครับทั้ง3สูตรนี้ไม่มีตัวชนนะครับสมาชิกนะ ทุกท่านนะครับคุณพี่ป้านะอาคุณพ่อคุณแม่นะ169นะครับทั้ง3สูตรนี้ ไม่มีตัวชนนะครับนะไม่มีตัวชนนะครับ มันก็จะได้ตามนี้นะครับมันก็ เป็นวิธีคำนวณตามนี้นะครับดังนั้นนะครับ ก็169ทั้ง3สูตรนี้จับคู่ครับ169เลยนะ มาสูตรอย่างละตัวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ครับ นี่ครับ ในรอบนะครับ16/1-1268นะครับเอาให้สมาชิกพิจารณาดูเอาเป็นแนวทาง นะครับนะชอบก็ ค่อยนำไปใช้นะครับ อ่ะ หลังจากที่ผ่านไป นะครับ ทีนี้มาดูชุดสรุป แนวทางนะครับประจำนะครับ นะครับสรุปนะครับ ประจำรอบนะครับ สรุปนะครับ 16/12/68 นะฮะ เด่นบนนะครับ ตัวเดียวฮะเด่น6นะ เด่นบนตัวเดียวเด่น6นะครับ อ่ะจับคู่ครับสายเจาะนะ มี6อะไรบ้างครับ63นะครับ65นะครับ69นะครับ69 67นะครับ61นะครับ6อะไรต่อนะฮะ64นะครับอ่ะก็จะได้6ชุดด้วยกันนะครับอ่ะมาดูในคู่ชุด3ตัวนะครับก็จะแอดเจาะที่นะครับ 2 6 5นะครับ และนะครับ8 6 3ครับเจาะให้2คู่นะฮะ นะครับรอบนี้คัดมาให้ FC ได้ดูแล้วก็ พิจารณากันเป็นแนวทางเลยนะครับนะครับ8คู่ เอสเน้นอยู่2คู่ส่วนตัวเลยนะครับนะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ อันนี้มันคู่ดูคู่เด่นล่างนะครับ เด่นล่างนะครับแอดให้เด่นที่5นะครับ คู่ใดบ้างครับนะ75นะครับ53นะครับ50นะครับ และ51นะครับ มันก็ จะได้นะครับ4คู่นะฮะ FC นะ นี่ครับนะ เป็นแนวทางนะครับให้ FC นำไปพิจารณานะครับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับ ใจก็มองผ่านๆขอท่านโชคดีนะครับรอรุ่น4 โมงเย็นครับโชคดีครับ